บทที่ 31 วันเปิดเรียน มานีตื่นนอนแต่เช้า แปรงฟัน อาบน้ำ สวมเสื้อ สวมกระโปรง เตรียมตัวไปโรงเรียน พ่อพูดกับมานะว่า มานีขยัน คงจะเรียนหนังสือเก่ง แม่บอกให้พ่อกับมานะและมานีไปกินข้าว พอมานีกินข้าวแล้ว ก็สวมถุงเท้าและรองเท้า ถือกระเป๋าหนังสือ จะรีบไปโรงเรียน มานะ เดี๋ยวก่อน ไหว้พ่อไหว้แม่ก่อนสิจ๊ะมานี มานีก็เข้าไปไหว้พ่อกับแม่ยิ้มพอใจ พ่อเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน และเชื่อฟังครูนะลูก มานี ค่ะ มานะ เดี๋ยว มานีรอพี่ก่อนนะ พี่ลืมหนังสือ มานี ชูใจมารออยู่ที่หน้าบ้านนานแล้วค่ะ พี่รีบตามไปเร็วๆนะ มานีถือกระเป๋า วิ่งลงบันได นกแก้วร้องไชโยไชโย เจ้าโตได้ยินก็วิ่งตามมานี แม่จับมันไว้ไม่ทัน มานีกับชูใจไปถึงโรงเรียน เห็นปิติกำลังรออยู่ ส่วนนักเรียนคนอื่นๆกำลังเล่นกันอยู่ที่สนามอย่างสนุกสนาน